ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ เอ่อ ผู้ชมรายการ Behind the Wall ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้โดโซะนะคะอยู่กับคุณเอยนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจาก Underground นะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณเอยช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเอยไวเปอร์เดมอนครับผม
ค่ะ เป็น เป็นตัวแทนจากแก๊ง Underground นะคะ
ใช่ครับ
คุณเอยพร้อมที่จะตอบคำถามไหมคะ
อ่าพร้อมครับผม
โอเคค่ะ เอ่อ ทางเราอะค่ะ แล้วก็มีประชาชนอีกหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ต้องการจะทราบว่าเหตุโหวต เหตุผลน่ะค่ะที่ทำให้เกิดการ war ในครั้งที่ผ่านมาค่ะ เกิดจากอะไรเหรอคะ
อ่ามันก็มีหลายๆส่วนครับก็หลักๆเลยตอนนั้นผมไปซื้อข้าวที่ร้านแล้วเห็นเขากินข้าวที่ร้านนะครับแล้วเขาเคี้ยวเสียงดังผมเลยไม่ชอบครับเลยโยนวอลไป
คะ เขากินข้าวเสียงดัง แล้วก็
ใช่ครับเขาเขาเคี้ยวเสียงดังครับ
ไม่ชอบก็เลยโยน โยน war เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ก็นับว่าเป็นตัวจุดประกาย war ในครั้งนี้เลยถูกต้องไหมคะกับการเคี้ยวข้าวเสียงดัง
ถูกครับ ใช่ครับ
อืม โอเคค่ะ แล้วหลัง ตอนที่เขาเคี้ยวข้าวเสียงดังจ๊อบแจ๊บอะค่ะ คุณเอยได้แบบไปเตือนเขาไหมคะ หรือว่าก็ ก็โยน war เลย
โยนเลยครับโยนเลย
โยนเลยไม่มีการเตือนด้วย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นายเอ็งมัน
ใช่ครับเพราะว่าเขาเคยมายึดอ่าที่ในถิ่นผมด้วยผมแล้วแบบไปเจอกับเหตุการณ์ที่เขาเคี้ยวข้าวเสียงดังผมเลยแบบไม่พอใจขั้นสุดเลยครับ
อืม ก็คือการที่เขาเคี้ยวข้าวเสียงดังเนี่ย เป็นฟางเส้นสุดท้ายถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้ว เอ่อ หลังจากการ war ในครั้งนั้นจบลงอะค่ะ มีผลยังไงบ้างอะคะ เขา เขาเคี้ยวเสียงดังอีกไหมคะ
ก็น่าจะเลิกเคี้ยวไปสักพักเลยครับ
ค่ะ ๆ โอเคค่ะ แล้วผลของการ war ครั้งนั้นคะแนนเป็นยังไงบ้างอะคะ พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
อ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะยี่สิบสามศูนย์นะครับ
ยี่สิบสามศูนย์ เหรอคะ
ใช่ครับ
อา แล้ว แล้วคุณเอยกับทางแก๊ง Underground เองมีความพอใจกับผลที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ข่าวครับอ่ายี่สิบแปดศูนย์ครับ
อ๋อ ยี่สิบแปดศูนย์ เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อา โอเคค่ะ แล้วทางคุณเอยเองมีความพอใจกับผลที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นไหมคะ
อ่าถามว่าพอใจไหมยังไม่พอใจครับเหมือนยังยังยังไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับผมอยากได้สักห้าสิบอย่างต่ำอะไรอย่างเงี้ยแต่มันได้แค่ยี่สิบแปดไง
โอ้โฮ อืม โอเคค่ะ แล้วใน war ครั้งที่ผ่านมาค่ะ คุณเอยยิงไปเท่าไรคะ
อ่ายิงไปสี่ครับ
ว้าว ส สำหรับคุณเอยแล้วคิดว่ามันเยอะหรือยังคะ หรือว่ามันก็ยังน้อยอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผมว่าผมสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะครับ
อืม โอเคค่ะ เอ่อ ได้ข่าวว่าคุณเอยเนี่ยเพิ่งมาเข้าร่วมแก๊งกับ Underground ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา อะไรเป็น เป็น เป็นแรงบันดาลใจ หรืออะไรทำให้คุณเอยถึงอยากร่วมงานกับแก๊ง Underground อะคะ
อ่า พอดีได้รู้จักกับ อ่า คนกลุ่มหนึ่งในนั้นครับ ก็เลยอยากจะเข้ามาช่วยเขาทำสงครามอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืม โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วสำหรับตัวของ Underground เองอะค่ะ กับแผนหรือว่าเทคนิค แทกติก ต่าง ๆ ในการ war ในครั้งที่ผ่านมาอะค่ะ เอ่อ ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงกับแผนที่ตัวเองได้ทำไปบ้างคะ แบบพอใจไหม หรือว่ายังพัฒนาได้อีก หรือว่าเป็นยังไงบ้าง ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ?
กับที่เจอ Covenant ล่าสุดแผนไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ ก็คือที่วางกันไว้ก็คือเจอหน้าก็ฆ่าให้หมดแค่นั้นเองครับ
อืม ก็คือไม่ได้มีแผนอะไรซับซ้อนเลย ก็คือเจอกันก็คือใส่เลย อย่างงี้ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ คือทีแรกคิดว่าจะยากกว่านี้แล้วค่อยมาวางแผนทีหลังไง แต่ตอนพอ
อ
พอได้ พอืได้เจอจริง
ม
ๆ มัน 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 มันแผนนี้แค่นี้ก็พอแล้วอะ
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ งั้นคำถามสุดท้ายนะคะคุณเอยคะ
ครับผม
อยากจะฝากถึงแก๊งที่จะเจอในอนาคตว่าอะไรบ้างคะ?
ถ้าไม่พอใจก็แค่โยนวอลมา
ไม่ ไม่พอใจก็โยน war ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วสำหรับ Covenant ล่ะคะ ที่เราเพิ่ง war จบกันไปเนี่ย อยากมีอะไรฝากถึงเขาไหมคะ?
อ่า ให้เคี้ยวข้าวเสียงเบา ๆ กว่านี้หน่อยครับ
โอเคค่ะ ก็อยากให้ทางแก๊ง Covenant นะคะ เคี้ยวข้าวให้เสียงเบาหน่อยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเอยอยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ผ่านทาง กี MM ของเรา ก่อนที่จะจบรายการกันไปค่ะ
ก็ไม่ว่าแก๊งไหนที่อยากสนุกก็โยนวอลมาเลยครับ ยินดีต้อนรับ
โอเคค่ะ เออ อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวนะคะ คุณเอยไม่ทราบว่า
ครับผม
มาอยู่ในประเทศนี้นานหรือยังอะคะ?
อ่า มาอยู่ได้ประมาณ แปด วันแล้วครับ
โอ้โฮ นับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Friends Project ของเราด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ได้ครับ หรือว่าถ้าแก๊งไหนไม่พอใจก็ไปใส่สูทแล้วก็เดินมาหาเลยครับ
โอ้ โอเคค่ะ ค่ะ ดิฉันโดโซะ บุสึ โมโนกาตาบารินะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใน Behind the Wall อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ